วันนี้แม่บ้านพามาทำเมนูง่ายๆค่ะ ฟักทองข้าวโพด เป็นพืชผักที่หาง่าย มีคุณประโยชน์มากมาย ดีต่อสุขภาพมากๆค่ะ เรามาเริ่มกันด้วยตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อย ใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ ผัดให้หอมเลยค่ะ ใส่ไข่ไก่สามฟองค่ะ พอไข่เขาเซ็ตตัวแบบนี้นะคะ เราก็เกลี่ยๆค่ะ เกลี่ยเล็กน้อยค่ะ ได้ประมาณนี้ เราก็จะใส่ฟักทองลงไป ฟักทองที่เราหั่นแล้วก็ปอกเปลือกล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ เพื่อจะให้ฟักทองเขาสุกดีค่ะ ปิดฝาค่ะ ฟักทองสุกดีแล้วใส่ข้าวโพดที่เราหั่นไว้ลงไปค่ะ ฟักทองจะมีเบต้าแคโรทีนสูงค่ะ ต่อต้านอนุมูลอิสระ กินแล้วก็ผิวสวยนะคะ แก่ช้าค่ะ นำไปนึ่งกินก็อร่อยค่ะ ง่ายด้วย กินได้ทุกวันเลยนะคะ ฟักทองนึ่ง ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย แม่บ้านจะปรุงน้อยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำตาล น้ำปลาค่ะ ปรุงน้อย อร่อยมากค่ะ เครื่องปรุงจะได้ไม่ไปกลบวัตถุดิบธรรมชาติความหวานอร่อยของข้าวโพดกับฟักทองนะคะ เสร็จแล้วใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ ผัดผัดให้ใบโหระพาเขาสลดดีนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ผัดฟักทองนี่ค่ะ คู่กับใบโหระพาเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ อืม น่ากินสุดๆเลยค่ะ จะกินเล่นเปล่าๆ หรือว่ากินกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ